สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
สวัสดีค่ะ โฟครับ
วันนี้นะคะเฟิร์นกับโฟล์คจะมาดูดส้วมกันอีกครั้ง แต่เฟิร์นไม่ได้ดูดส้วมตัวนี้นะ
ส้วมฮาโลวีนต้องหัวโหลก
ไม่ใช่ตัวนี้ด้วยนะคะ
เออ
แต่เราจะมาดูดส้วมแบบของ Japan
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหรือเจแปนเนี่ยงงง
Japan นี่เดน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 นี่เป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นเป็นส้วมนั่งนั่งแบบนั่งยองๆนะ
ส้วมคอหลุด
ของญี่ปุ่นนะคะ
อ่าซึ่งนั่งยองๆนี่ก็จะเป็นส้วมเขาเรียกส้วมโบราณของไทยเองก็มีนั่งยองๆแต่หน้าตาไม่ใช่อย่างนี้
โอ้โฟกลองขี้ดีกว่า
โอ้โฟขี้เลย
ตอนแรกนึกว่าอ่าง อ่างแบบอาบน้ำอะไรแบบนี
อ่าน้องโฟเข้าใจว่าเป็นอ่างอาบน้ำนะครับยังไม่รู้จักส้วมญี่ปุ่นนะ
้ แต่มันเป็นส้วมค่ะ
อ่ามันเป็นส้วมค่ะ
จะได้อันไหนนะโฟกอยากได้อันนี้
อ่าอันนี้ก็คือตัวแพ็กเกจเองนะครับก็จะเป็นเหมือนกับทั่วไปนะก็
โฟกอยากได้
ส้วมญี่ปุ่น
จะมีภาษาญี่ปุ่นเขียนแล้วก็จะมีหน้าตาของส้วมที่สำเร็จแล้ว
ใช
ว้าว
่
แต่มีฉากด้านหลังด้วยนะก็คือเราจะต้อง
ใช่
ฉาก
นี่
ตัดฉากด้านหลังนะครับใช่เราตัดฉากด้านหลังแล้วก็มาประกอบตอนที่เราดูส้วมกันวันนี้เฟิร์นกับโฟก็กลับมา
ด้านหลังมันต้องตัดชับชับ ดูดซ่วมอีก
ดูส้วม
อีกครั้งนะครับเพียงแต่ว่าเป็นส้วมต่างประเทศ
ครั้ง เอ้ยอีกสองครั้ง
อ่าประเทศใกล้เคียงเราเนาะญี่ปุ่น
เพราะผ่านไปแล้วสองครั้ง
ใช
อยากรู้ว่าส้วมของญี่ปุ่นจะอร่อยไหม
่
ยังไง
ใช่ อยากจะรู้ว่าส้วมของญี่ปุ่นมันจะแตกต่างกับส้วมแบบนี้ไหม
อ่านะครับก็
ฮาโลวีนคอหลุด
อ่างั้นเรามาดูกันเลยไหม
ใช
ว่าส้วมญี่ปุ่นออก
่
จะ
มาจะหน้าตายังไงแล้วข้างข้างหลังมันมีเขียนอะไรไหมมีวิธีทำนะ
เขียนวิธีทำ แล้วก็ข้างๆด้านนี้ก็จะมีแบบมาให้ดูว่าเราจะได้แบบไหน
อ๋อ เฮ้ยมีกี่แบบเหรอคะ
เป็นแบบลุ้นเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้
มีสามแบบนะแบบแรกก็จะเป็นสีขาว
แบบที่สองก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันแต่เป็นปากส้วมก็จะเป็นสีฟ้า
ดูไม่ออกอะ โอ้โห
ป๊าป๊า
ตา
ส่วน
ทำไมหนูใส่ไม่ลงอ่ะ
ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น
โฟกมั่ว
อ่ะเอ้ยผิดจู
สีชมพ
อ่าสีชมพู
ริงด้วยอ๋อ
แล้วก็มีสีน้ำเงิน
นะครับ อ๋อมีสี่แบบเหรอคะอ๋อคุณพ่อนึกว่ามีสาม
ใช่
มีผู้หญิงสองคนมีผู้ชายสอง
แบบสี่แบบเลยอ๋อ อ่ะงั้นเราคงจะต้องถึงตอนที่จะต้องแกะมา
สองส้วม
แกะ
ดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างอ่ะงั้นเราแกะมาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวเอาพวกนั้นออกก่อนก็ได้ครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็แกะมาดูซิมีอะไรบ้าง
ได้สีขาว
โอ้โห
แต่
โอ้มีหลุมมีหลุม
เป็น แบ็คแม
โอ้
น
ฮะ
ฮะแบ็คแมนเนาะ
รวม
ฮะ
ดีใจแล้วดีใจ
ซูเปอร์
อ๋อ
แล้ว
ฮีโร่
ส้วมซุปเปอร์ฮีโร่เหรอ
ใช
หมายถึงว่าแบทแมนเขานั่งที่ญี่ปุ่นเขาต้องนั่งส้วมนี้
่ ใช่
แบ็คแมนเหรอแบ็คแมนหนูอยากได้แบ็ค
ซุซุ ซูเปอร์แมนมันใช้ได้ป่ะซูเปอร์แมนมันใช้
มีรวมซูเปอร์ฮีโร่เลยแล้วก็หมดแล้
อ๋อ
ว
อ่านะลองมาดูกันเรามีมีของประกอบนะครับก็คือ
หนูอยากได้แบ็คแมน
ซองสีฟ้าและซองสีชมพูค่ะเป็นอันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่
อ่าแล้ว อ๋อก็คือคือใช้ใช้ทีละซองใช้ทีละ
ดูตรงรูป
นี่
ซองไม่ได้ปนกันอะไรกันนะ
ทอ ทอเทพเจ้าสายฟ้าทอ
อ่าแล้วก็ของในมือโฟกนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์กับตัว
โถส้วม
โถส้วมนั่งยองๆของญี่ปุ่นนะ
แล้วก็หลอด
งั้นโฟขอต่อโถส้วมละกัน
ครับ งั้นโฟกลองลองลองแกะให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าว่าออกมาแล้วมันอะไรยังไงอ่า
ที่ต่อนะคะก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อืมวิธีต่อไม่ยุ่งยากนะก็แค่
นี่สติกเกอร์
ก็แค่ ต่อมาน่าจะน่าจะไม่ยุ่งยากเท่ากับส้วมตัวเก่านะส้วมตัวเก่า
ส้วม
ส้วม ตอนนี้โฟกกับเฟิร์นจะมาดูดส้วม
เราจะกินสีอะไรก่อน
อืมเราก็แกะ โถส้วมออกมากำลังจะต่อ
อ่าน้องเฟิร์นคงต้องเลือกนะครับว่าน้องเฟิร์นจะกินสีอะไรก่อนเอ่ยในรูปนะครับในรูปที่เป็นสีไอ้โถส้วมสีขาวก็จะเป็นสีฟ้านั่นเองนะ
สีฟ้างั้นเอาตัวนี้
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันน้องโฟกก็จะต่อโถส้วมนะครับ จริงๆมันก็น่าจะแกะไม่ยากเหมือนเดิมนะ อ่านะครับแล้วก็น้องโฟกก็จะ
มาเดี๋ยวช่วยเก็บ นี่
กำลังโต แล้วก็ใช้ตรงนี้ต่อลงไป
งั้นเดี๋ยวเราซูมเข้าไปใกล้ๆดีกว่านะครับจะได้ดูได้ด้วยว่าแกะโอเคนะครับส่วนที่แกะออกมานะครับ
ส่วนที่แกะออกมานะคะก็จะมีเท่านี้ค่ะ
โอ้โถส้วมเดี๋ยวโฟกจะบินไปญี่ปุ่นไปนั่งโถส้วม
เราก็จะเริ่มต่อจากตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะ
อ๋อ
อ่าตัวฐานนะลองต่อดูนะครับเราโฟกโฟกโฟกกับเฟิร์นช่วยกันต่อไหมอ่านี่อันนี้ก็คือไงนะ
คะ
กดลงไปตรงๆเลยป่ะ
มั่งไม่รู้ครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจึ๊บนี่โอ้ก็กดไปง่ายๆสบายๆนะแล้วก็ตัวโขครอบ
ขั้นตอนที่สองก็เอาตัวนี้นะคะ
อ่าน้องโฟกก็จะต่อให้ดูนะครับซึ่งจะมีร่องของมันทั้งสองข้างนะ
วางไป
นี่ไง
นี่กดเบาๆนะครับจึ๊บเข้าไปแล้วง่ายง่ายมากง่ายดายมาก
แล้วขั้นตอนที่สามก็ตัวนี้นะคะ
เอาโถส่วนของน้ำชำระนะใส่ผิดด้านมาลูกถูกนะอ่
ใช้กันไปแล้วเลย
ถูกแล้ว
าแล้วก็ปิดฝา
แล้วก็เอาฝาปิด
อ่า
นะครับ
แค่นี้นะคะ
แต่รู้สึกว่ามันจะมีอะไรแปลกๆมันจะต่อยากเอานะถ้า
อ่า อ่า อ่าเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่านี่หน้าตาที่ต่อเสร็จแล้วที่ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์
เป็นแบบนี้นะคะ
เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับเราเทียบกับตัวกล่องนะเราลองเทียบกับตัวกล่องให้เพื่อนๆดูนะว่าอ่ากล่องมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นเนาะ โอ้
นี่
ยลูกตาจะติดที่
ตรงนี้นะ
ตรงนี้อ่างั้นก็ต้องให้โฟกลองติดตุ๊กตาดีไหมครับหรือเฟิร์นช่วยน้องติดดีไหมอ่ะมาลองติดกันเลยดีกว่า
ให้เจ๊เฟิร์นติดดีกว่า
อ่างั้นลองติดนะ
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ติดสติกเกอร์แล้วค่ะตามกล่องนะคะ
เอามันยังมีเหลืออยู่เลยครับ
ข้างๆก็จะทะลุ ใช่เพราะว่าเราไม่รู้จะติดตรงไหนนะคะ
อ่างั้นก็ต้องแล้วแต่น้องเฟิร์นกับน้องโฟกแล้วจะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นั่นเองนะครับก็คือเขามีสติกเกอร์แถมซูเปอร์ฮีโร่มาให้ด้วยนะครับโอ้ก็จะเป็นรูปอะไรบ้างอะโฟกรู้จักไหม
ใช่
ไอรอนแมน
ไอรอนแมนนะครับ
กับกัปตันอเมริกา
กัปตันอเมริกา
แล้วก็ค้อนทอ
ขอน้องท่อเหรอคะ
ช่าง
อ่าแล้วอันนั้นคืออะไร อุนจิเหรอ
คือ
อุนจิ
คีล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 ี
<laughs> อุนจิด้วย
เฮ้ย
แล้ว
เอามี
มันคืออันนี้
ก็มีตดด้วย
มีอุนจิด้วยอ่ะ
มันคืออันนี้
มีตดด้วย
มันคืออันนี้เปล่าตรงเนี้ย
อ่ามันมีอุนจิด้วยนะคะ โอ้โหเอาอุนจิมาก็ได้นะอ๋อมาแปะแปะนะอาจจะแปะไม่จะแปะก็ได้ไม่แปะก็ได้นั่นเองนะครับอ่าก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเริ่มกินน้ำกันเลยดีกว่า มันคือ
โอเค
น้ำผลไม้ซ่านะคะท้าดูดส้วม <laughs> นะก็เราก็จะตัดซองสี
ฟ้าก่อนนะคะ
สีฟ้านะคะแล้วก็ แล้วก็เอาใส่ในตัวโถนะคะเขาต้องเขาต้องใส่ด้านไหนอะใบเฟิร์น
ใส่ด้านนี้
อ่าไหนลองดูซิวิธีทำนะเขาให้ใส่ด้านไหนครับ
ด้านตรงนี้นะคะด้านหลัง ก็จะเป็นด้านตรงนี้
อ่าใช่ใช่เขาก็ใส่ด้านด้านหลังนะผงใส่ด้านหลังแล้วค่อยน้ำตามแล้วมันจะเอ่อล้นพ้นทนานออกมา
ตรงนี้นะคะ
งั้นโฟก
โอ้ย
เหมือน
จะตัดตรงข้างหลังบ้านให้นะ
เหมือนอะไรนะโฟกวันเพ็ญเดือนสิบสอง ไอ้นั่นก็นองเต็มโถส้วมอ๋อน้องเฟิร์นเทแล้วครับเทแล้วครับ อ่า นะครับซึ่งซึ่งถ้าเกิดมองจากด้านหน้าเองน้องๆจะเห็นนะครับมันมันโอ้ย นะครับมัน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 เห็นเลยนะ
อุ้ย
มันเห็นเลยมันจะไม่เหมือนโถส้วมพวกนั้นนะมันจะมันจะเห็นเลยว่ามันทะลุ
มา
<laughs> มันมันไม่ได้ธรรมดานะมันทะลุโอ้โหพัฒนาทำไม
หนูเอากล่องไปตัดให้นะเจฟเฟิร์น
ทำไมใบเฟิร์นกับน้องโฟกล้นทะลักออกมาขนาดนี้
โอเค
โอ้โหล้นทะลักเลยนะครับ
กล่องนะคะก็จะมีวิวด้านหลังนะคะคือตรงนี้ค่ะ
อ่า ใช่ใช่
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะแล้วก็เตรียมน้ำไว้ฝาตรงที่เอาไว้ปิดชักโครกแล้วนะคะ
เขาใส่แค่ฝาเดียวเองเหรอครับใบเฟิร์น
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวลองดูนะไม่ถึงฝาหนึ่งไม่ขึ้นนะเราจะเทไปหมดขวด
โอ้โห
นี่เทไปแล้วแล้วก็
เป็นไงบ้างครับ
เพิ่มไปหน่อยนิดนึงเพราะเมื่อกี้มันหกนะคะ
เอ้ยดูดิครับน้ำในโถส้วมเองมันก็จะแบบท่วมเราแล้วก็ต้องคนใช่ไหมครับ
ต่อไปต้องคน
คนรู้สึกไม่ถนัดนะตรงนั้น คนด้านหน้าแล้วกันนะครับอ่าน้องเฟิร์นก็จะเป็นคนด้านหน้า
ใช่เราคนตรงนี้ดีกว่า
ใส่น้ำเยอะอีกนิดนึง
ใช่ใช่
ใส่น้ำเยอะอีกนิดนึงน่าจะดีกว่านะ
โอเคโฟกใส่ให้หน่อย
อ๋อนี่ครับโอ้โหเขาบอกว่าฟองนะครับ
ได้
โอ้พุ่งแล้วครับอ่าในกล้องจะเห็นไหมฮะอ่าในกล้องดูเห็นไหม เพื่อนๆน้องๆอยู่ตำแหน่งที่เห็นไหมฮะโอ้โหดูครับ โอ้โหฟูฟ่องลองฟิว
ลองชิม
มันคือผงผงซ่าผงซ่าท้าพิสูจน์
ฟูมาก
ให้มันพุ่งออกมาจากโถส้วมเลยไหม
โอ้เออเดี๋ยวก่อนครับถ้าเกิดโถส้วมมันเป็นอย่างนี้น้องๆก็จะอุ้ย ใครจะนั่งวะเนี่ย
อ๋อ
น้องโฟกนั่งอยู่แล้วโถส้วมเป็นอย่างนี้น้องโฟกนั่งลงไป
ไม่เอา
อะไร
ไม่นั่งแล้ว
อ่านี่เป็นสาเหตุที่เขาต้องเรียกบริการของน้องโฟกและน้องเฟิร์นนะครับ
โดยการดูส้วม
ดูสู้
อ่าเราเรียกอ้าวมาดูส้วมแล้วนะครับดูส้วมครับอ่า สังเกตในกล้องเห็นชัดไหมในกล้องเห็นชัดไหมเพื่อนๆเห็นชัดไหมคะใบเฟิร์น
นี่ ชัดเลยค่ะ
โอ้ เดี๋ยวก่อน เออ น้องใบเฟิร์นกับน้องรถโฟล์คไม่รู้สึกว่ามัน มันพุ่งเกินไปหรอ
ไม่เลยรู้สึกว่ามันน่าจะพุ่งเยอะกว่านี้หน่อย
โอ้ เหรอ โอ้ยนะครับโอ้ดูครับ
โห
ไม่นั่งแล้วโถส้วม
โอ้นั่นนั่น หนูนั่งอย่างนี้แล้วมันปุดขึ้นมาอย่างนี้ทำไง โอ้ฟองมันมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่คนเนาะที่
ไม่รู้อ่ะ
ใช
คนมันก็จะแบบเพิ่มขึ้น
่
เป็นผงซ่านะทำฟองขึ้นมานะ
โอ้โห
เขาบอกครับ
โอ้โห
ถ่ายรูปเลย
โถส้วม อ่านะงั้นเดี๋ยวเรา
อ่ามาถ่ายรูป
คุณหมอจะได้จะได้มี ฉากหลังที่ตัดมาให้สวยๆด้วยนะ
โอเค ตอนนี้เราก็จะมามัมส้วมกันแล้วนะคะ
โอ้ซึ่งคนญี่ปุ่นเขาเองเขาก็นั่งอยู่กลาง
แดด
กลางอะไรเนี่ยโอ้มีข้างหลังมีตึกด้วยเนาะอ๋อ
<laughs> กัน
ถัดซะสวยเลยนะ
แล้วก็มีรูปขี้
เดี๋ยวเอ้ยขี้ลอย
มีรูปอุนจิแล้วก็กระดาษชำระ
อุนอุนจิครับอุนจิลอยนะโอ้ยงั้นมันมันเกะกะการดูดนะก็เอาออกเอาออกอ่ะข้างหลังก็ออกก่อนนะอ่าเอาที่ดันออกมาด้วยนะแล้วก็เอาละคราวนี้เราก็ ถึงเวลาสูบส้วมนะครับอ่า
มากิน
ดูดส้วม
ซึ่งการสูบส้วมนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ของโฟกกับเฟิร์นนะลองดูนะครับว่าโอ้ยโฟกอยากกินฟองนะเฟิร์นระวังบังคนดู อ่า
อืม
ฟองฟองมันเยอะมากนะฟองมันเยอะมากนะ น้องโฟก
มาเราจะดูดแล้วนะ
ตัวนี้นะยกโอ้โห รสชาติครับ
เปรี้ยวหวาน
อ๋อมีเม็ดมีเม็ดเม็ดไหมมีเม็ดเม็ดไหมมีฟอง
น้ำมันก็มี ไม่มีนะคะแล้วก็ได้กินแบบฟองก็เปรี้ยวหวาน
อื ม
ออกหวานหวาน
หวานมากกว่าใช่ไหมหรือเปรี้ยว
อร่อย
หวานมากกว่า
ก็คล้ายๆกับพวกเออ
พอดีอร่อยอร่อยอ่ะ แล้วก็มีกลิ่นบลูเบอร์รี่ด้วยนะคะ
อ้าวเหรอบลูเบอรี่โอ้ดีเลยซึ่งเฟิร์นก็ยังมีเหลือ
ซองหนึ่งเป็นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่นะครับอีกซอง
แล้วก็จะมาทำเมื่อกินอันนี้หมด
โอ้โหนะ
เทลงไปเลยดีกว่าเราไม่ต้องใช้ชักโครกแล้ว
เอาเลยครับเอาเลย
เทลงไปทางด้านหน้า
ใช่ครับโอ้นี่ครับน้องเฟิร์นเทลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้ยล้นออกมาเลยนะ
โอ้
น้องเฟิร์นก็เดี๋ยวจะอ่าเกลี่ยๆนะครับเกลี่ยๆขอให้โผล่ไปข้างหน้าก็ได้นะให้
ขี้เกียจ
เทตรงเทตรงหน้าข้างหน้าก็ได้
โผล่ไปข้างหน้าเลยก็ได้ อืม หรือทำให้ล้นมาด้านหน้าเลยก็ได้นะครับจริงๆมันก็แล้วแต่เรานะ
ใช่ว่าเราจะชอบแบบไหน
อ่าน้องเฟิร์นอาจจะเคาะให้มันเนี่ยล้นข้างหน้าเลยนะเคาะนิดนึงนะโอ้ยเป็นไงครับล้นออกมาข้างหน้าแล้วนะ อ่ะมาเราเติมน้ำกันเลย
เฮ้ยมีกลิ่นสตรอเบอรี่แบบนมๆด้วยนะ
มาโฟกเติมน้ำให้
อ่านะครับโฟกก็เติมน้ำนะครับ
หลอดหาย
ปี นะครับโอเค นั่น
เรียบร้อย เติมน้ำอย่างสบาย
อ่านะครับก็โอเคนะครับเราก็ถึงขั้นตอนการคน
เติมน้ำอีกนิดหน่อย
นะ คนก็ขั้นตอนของการเป็นมนุษย์นั่นเองนะครับ
พอแล้ว ใช่ขั้นตอนของการคน
อ่าน้องเฟิร์นก็เอานิ้วมาบังโถส้วมเอาไว้ <laughs> รู้สึกน้ำจะน้อยไปครับน้องโฟกเราต้องการน้ำจากท่านอีก
เอ
ในการล้างส้วมนั้นเราจะต้อง
พอแล้ว
<laughs> เราต้องใช้น้ำปริมาณเยอะ มันจะเริ่มฟูฟ่องละอองฟิว ฟิวว่ะ
เอาอีกสักหยดหนึ่งก็น่าจะดี
โอ้นะครับ หลังจากที่เราใช้ไม้คนส้วมไม่ใช่นะหลอด นะเฟิร์นคนส้วมเข้าไปโอ้โหดูครับฟองมันจะแบบ
เฮ้ยมันพุ่งขึ้นมาข้างหลังแล้ว
ละอองฟิวครับ
ใช่ มันพุ่งขึ้นมาข้างหลังแล้วนะ
โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหนี่ครับปึ๊ดชึดชึดชึด ดูไปดูมามันเหมือนเป็ดมากเลยนะครับ
<laughs> เป็ด
มีตาแล้วตรงนั้นเป็นปากเป็ด <laughs> มันเหมือนปากเป็ดเลยครับเฟิร์นกำลังดูดสมองเป็ดอยู่ <laughs> อุ้ย
น้ำเปล่าเพราะว่าข้างหลังมันล้นแล้ว
อ๋อนะครับ โอเค ถ้าเกิดอ๋อนี่น้องเฟิร์นก็เซลฟี่นะ
ถ่ายลงไอจี
อ่าเดี๋ยวลง ไอ จี นะครับก็ เราไปตามดูได้ใน ไอ จี ของน้องเฟิร์นนะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จ
ใช
ใบ
แล้ว
่
เฟิร์นจิใช่ไหม
ใช่ B I F E R N G I
อ่าใบเฟิร์น
แบบขีดข้างล่างก่อนนะคะ
จิ
แล้วก็ค่อย G I
อ่าใบเฟิร์น underscore จิ
ใช่
นะครับก็อ่ะเดี๋ยวเราถึงเวลา
กิน
อ่าดูดช่วมแล้วค่ะ
ดูด
โอมลึกกึกกึ๋ยชอบจังมาเฟียบ
อ่า
มาแล้ว
น้องโฟก็จะมีกล่องขวางอยู่ทำให้การกินนั้นลำบาก
นี่
เอาละครับ เป็นไงครับฟอง
อืมอร่อยมากเลยรสสตรอเบอรี่
กลิ่น
อร่อย
มีกลิ่นหอมด้วย มีอะไรบ้าง
หอมมากเลยกิน
เอารสสตรอเบอรี่
อ่า
กินเข้าไปนะคะก็มีกลิ่นหอมมาก แบบ ชอบเลยอะ
สตรอเบอรี่โฟเองก็ชอบกันเนาะชอบชอบไม่ได้ชอบแค่ช็อกโกแลตเนาะ
มันเป็นนมมีออกนมนมด้วย
ถ้า ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ในนี้อร่อยดี
อ่าเปรี้ยวไหมเปรี้ยว
เปรี้ยวนิดนึงออกรสนมนม
ไม่ มันหวาน
อ๋ออันนี้จะมีออกรสนมข้นๆนะ
อ๋อ
อืมเราลองเปิดดูดีกว่าว่ามันจะมีติดค้างไหม
อ่ะได้เลยนะครับเราดู โอ้ยนี่ครับเปิดโอ้โห
โอ้โห
เต็มเลย
มาฉีดนะ
อ่าน้องเฟิร์นจะโกยลงไปนะโกยลงมา อ่า
อื ม เนี่ย
โหติดกันเป็นก้อนเลย
อ่าเป็นก้อนเลยนะครับก็คือ อ่าบางทีน้องๆอาจจะผสมในแก้วเลยก็ได้นะถ้าเกิดแบบอยากจะทำกินเองนะก็
มันเหลือแบบเยอะมากอะ
อืม
อ่านะครับ
นี่ อย่าเพิ่งกินโฟ
ถ้าเกิดถ้าเกิดมองจากตรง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 ในโถนะครับ อ่าในโถมาให้เพื่อนๆดูนะโอ้โห
นี่
ติดเป็นก้อนเลยนะ
ต้องเคลียร์นะ
อ่าการการทำความสะอาดส้วมเราต้องดูให้ทั่วถึงนะน้องเฟิร์นก็เลย ทำความสะอาดมาหลายโถแล้วเลยมีความชำนาญสูง
เขา
เอ่อ
อืมโอเค
อ่ะระหว่างที่น้องโฟกกินเราคงต้องลาแล้วครับคลิปนี้ก็ค่อนข้างนานแล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวน้องเฟิร์น
อร่อย เดี๋ยวฟอลองชิมฟองมั่งดิ
ทานทานนิดนึงอ่ะลองชิมลองชิมหน่อย
ลองชิมฟอง
โอ้เป็นไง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  อร่อยมากโอ้ยอ่ะงั้นก็เดี๋ยวน้องเฟิร์นปล่อยน้องโฟกทานดีกว่านะอ่ะ
อะไร
น้องเฟิร์นก็ลาลาเพื่อนๆหน่อยแล้วกัน
ยำ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เฟิร์นกับโฟกด้วยนะคะ
กดไลค์
กดแชร์
อ่าวันนี้ก็คงต้องลาไปคลิปโถส้วม
อร่อยไหม
อะไร
ญี่ปุ่นนะขนม
แอ
อร่อย
โถส้วมญี่ปุ่น นะครับก็
ใช
ห่น้าตามันก็ออกมาเหมือนกับในกล่องเลยนะโอ้สวยมากครับขอบคุณมากๆที่ตามเราแล้วก็
นี่ กด subscribe ให้เรานะคะ
อ่าแล้วคลิปหน้าเราจะเอาอะไร
เจอกันใหม่
อ่าขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายโฟบ๊ายบาย
อร่อยจังเลย บ๊ายบาย
โถส้วมบ๊ายบาย
บาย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 
อื ม
เออจะโอ้ย
บาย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 
เหลือแต่